สวัสดีครับ CK การช่างนะครับ วันนี้ ส่งงานนะครับ Pajero Sport สองพันสิบสี่ นะครับ งานภายนอกภายในครับ by CK การช่างอยุธยาครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ รายละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นกระจัง สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้รุ่น Limited นะครับ ใครก็แปลงหน้าก็ เน้นตัวนี้นะครับ แต่เพิ่มเติมเสริม เคฟล่าเข้าไปนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ตัวนี้มาน่าจะเป็นรอบที่ห้าแล้วนะครับ มาแล้วมาอีกนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับคันนี้ ก็มีชิ้นส่วนหลายชิ้นนะที่ยังไม่ ยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องทำอีกเยอะนะครับอ่า อ่า เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ แดด นี่มากเลยครับ แดดจ้ามากนะครับตอนนี้ อ่าพาชมด้านนอกให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้ทำอะไรบ้างนะครับ โลโก้โลโก้แท้นะครับ ทำสีแดงนะครับ โดดเด่นเป็นสง่างามตาหน้ามองครับ การปัดน้ำฝนหลังนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ตัวนี้ก็มีของพร้อมติดตั้งนะครับ หมองถลอกลอกซีด จบในที่เดียวครับ CK การช่างเอาอยู่นะครับ ที่นี่ เข้ามาที่ร้านนะครับ เผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ของแต่งเพียบนะครับ เผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ลูกค้า ถามว่ามีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับ ลูกค้าเผื่อใจมาเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจัดไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อ่าตัวนี้ Pajero Sport นะครับ ตัวนี้หุ้มกำมะหยี่มานะครับ ไม่ต้องห่วงครับ CK การช่างจัดให้แจมๆแหลมๆนะครับเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็น เสา A นะครับ ตัวนี้ในส่วนของ ครอบจอนะครับครอบพวงมาลัยด้วยนะครับ กล่อง เก๋กล่องเก็บของนะครับฝั่งนี้ครับ เสา A นะครับอ่านะครับ มาเพิ่มเติมวันนี้มาเพิ่มเติมเสา A กับมือโหนนะครับ มือโหนตัวนี้นะครับ แล้วก็เสากลางนะครับ เติมแล้วเติมอีกนะครับ ขอบขอบคุณที่ไว้วางใจ CK การช่างอยุธยานะครับ อันนี้คือจัดไปแล้วนะครับ ชุดชุดคอนโซลกลางตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ กล่องเก็บของบางคนใช้เป็นกำมะหยี่นะครับ ก็ใส่เคฟล่าเข้าไปนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับอ้าวเกียร์นะครับถลอกลอกซีบมาจากไหนนะครับอ่าดูให้ดูชมนะครับ เห็นไหมครับ เก็บตรงตัวหนังสือให้นะครับ อ๋อนะครับ นี่นะครับ บางคนขึ้นงานะครับขึ้นสปองสไปซ์ฟองแตกนะครับอ่า CK ช่าง บิวให้ใหม่นะครับใช้อะไรกว่าเดิมนะครับประมาณนี้นะครับ พาชมด้านหลังนะครับข้างหน้าสะท้อนแสงนะครับ พาชมด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับงานภายในนะครับ CK การช่างรับประกันตลอดใช้งานนะครับย้ำนะครับรับประกันตลอดใช้งานนะครับ เงาเงาช่ำๆนะครับเห็นไหมครับ โซนข้างหน้าจะสะท้อนแสงนะครับพอดีแดดจ้ามากนะครับ เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับเห็นไหมครับ มาเพิ่มเติมคือตัวนี้นะครับนี่ครับเสากลางนะครับ เสากลางเสา เอ นะครับเนี่ยชุดนี้เลยนะครับที่มาเพิ่มเติมวันนี้นะครับนี่นะครับ CK การช่างอยุธยามีของพร้อมติดตั้งนะครับหล่อไม่ต้องรอนานนะอ่ะปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าบางคนอยากจะได้มือโหนนะครับมีนะครับที่ร้านมีติดตั้งให้นะครับแบบนี้นะครับเนี่ย สองฝั่งนะครับฝั่งคนขับจะไม่มีนะครับแต่ที่ร้านมีของพร้อมติดตั้งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว บางคนไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับนี่ครับ ตัวนี้มือโหนก็จะมีถ้าเป็นของรถจริงๆก็จะมีอยู่ ห้าตัวนะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ถ้าจะเป็นเสริมก็เพิ่มได้นะครับตัวนี้นะครับชิ้นนี้นะครับมือโหนนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ โน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไล่เก็บให้อีกนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ นี่นะบางคนว่าตรงนี้ทำได้ด้วยเหรออะไรนะครับประมาณนี้นะครับ CK ช่างบิวให้ใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาค่าเดียวจบนะครับเป็นแนวทางการแต่งนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายสดๆนะครับไม่ต้องมีตัดมีต่อไม่ต้องแต่งภาพนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ อ่า เดี๋ยวพาไปชม ถ่ายทำจากด้านนอกนะ ย้ำนะครับ CK การช่างนะครับงานภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับ คันนี้ พี่แกก็ทำไปปีสองปีแล้วปีกว่าแล้วครับมาแล้วมาอีกนะครับรอบที่ห้าก็คิดดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปชมอีกฝั่งนะครับ นี่นะครับ บางคนว่าตรงนี้คืออะไรนะครับนี่นะครับทำเคฟล่าลายไม้นะครับได้หมดนะครับ CK การช่าง บิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ มาสภาพไหนรอกลับไปลืมบ้านเลขที่แน่นอนครับที่สำคัญโปรโมชั่นครับ CK ช่างงานภายในรับประกันตลอดใช้งานนะครับชัดเจนนะครับ อ่าพาไปชมประตูหน้านะครับ อ่านี่นะครับ ประตูหน้านะครับ ฝั่งหน้าแดดสะท้อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ นี่นะครับ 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 ตัวนี้หลายคนถามมาครับทำได้เลยเหรอครับอะไรประมาณนี้ครับ มีของพร้อมติดตั้งนะครับ CK การช่าง อ่าดูมุมจากฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสา A นะครับ ตัวนี้ครับ ลูกค้ามาเน้นตัวนี้นะครับสองตัววันนี้เสา A เสากลางนะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับเผื่อบางคนไม่รู้ว่าตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่หลอกตานะเห็นไหม มันจะไม่เป็นสีครีมนะครับ เป็นสีดำเข้ากับคอนโซลตัวหน้านะครับ อ่านู่นนะครับ ข้างหลังมองไปเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากใส่เคฟล่าเข้าไปนะครับ มือโหนนะครับ อ่าโอเคนะครับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สองพันสิบสี่ ครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ช่องทางการติดต่อก็เข้า Google Facebook YouTube นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ นัดก่อนจะดีนะครับ เพราะว่าทางร้าน ลูกค้าเข้าเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บางทีลูกค้ามาชนกันนะครับ เน้นคนที่นัดก่อนนะครับ จะเก็บของไว้ให้นะครับ ยังไงก็เก็บไว้ให้นะครับ ไม่มีการว่ามาก่อนได้ก่อนไม่มีครับถ้านัดแล้วคือยังไงก็ต้องเก็บไว้ให้นะครับ CK การช่างอยุธยารับจรรยาบรรณมาที่หนึ่งนะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ คอนเซปต์ชัดเจนนะครับ ติดตั้ง เพิ่มไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับมียังไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้ว ว่าอย่างนั้นขอบคุณครับ